Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นช่วงใหม่ที่ผมเนี่ยคิดไว้นานแล้วว่าอยากจะมาทำนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะเอาหนังสือที่ผมอ่านมารีวิวให้กับทุกคนนะครับ จริงๆก็คือมักจะมีน้องๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยถามเวลาไลฟ์อะไรแบบนี้นะว่าอยากให้ช่วยแนะนำหนังสือที่อ่านแล้วมันทำให้เราพัฒนาตัวเองดีให้ดีขึ้นนะครับ หรือว่ามี mindset ที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นหนังสือที่มันช่วยปลดล็อกอะไรในชีวิตเราช่วยแก้ปัญหาในชีวิตเรานะครับ ก็เลยนี่แหละเป็นวิดีโอแรกนะครับที่อยากจะทำขอตั้งชื่อว่าเป็นช่วงจารย์โอม Book Review แล้วกันก็เป็นการรีวิวหนังสือที่ซื้อมาอ่านนะครับ จริงๆมีหลายเล่มเลยแต่ว่าเอาเล่มนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเป็นเล่มที่ชอบมากนะครับนี่เลยนะฮะ นี่นะครับ พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว นะครับผมซึ่งหนังสือเล่มเนี่ยนะครับคือบอกตรงๆว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก่อนมาอ่านหนังสือเล่มเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียวอยู่แล้วมาโดยตลอดนะครับแต่พอซื้อมาอ่านปุ๊บเนี่ยคือมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นพลังจริงๆนะฮะตามที่หนังสือเขาเขียนไว้เลยเนี่ยหน้าแรกนะครับหน้าปกเลยว่าพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องอยู่กับใครตลอดเวลานะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับพอเราไม่อยู่กับใครตลอดเวลามันก็จะทำให้เราเนี่ยกล้าใช้ชีวิตของเราเองนะครับคือใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการนะครับคือในหนังสือเล่มเนี่ยเขาเขียนไว้แบบว่าดีมากพูดตรงๆว่าดีมากนะครับใครที่แบบว่าอยากเข้าใจตัวเองนะใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนที่แบบชอบอยู่คนเดียวนะแล้วอาจจะแบบยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการอยู่คนเดียว มันแย่นะฮะหรือว่าการอยู่คนเดียวมันโดดเดี่ยวมันเหงาหรืออะไรจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับแต่มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยโดนปลูกฝังมา อันนี้จริงๆนะคือถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยเรามักจะโดนถูกปลูกฝังมาว่าจริงๆเราจะต้องมีเพื่อนมีสังคมมีอะไรนะครับการอยู่คนเดียวมันเป็นเรื่องที่แย่อะไรเงี้ยในละครในอะไรก็ตามนะครับเขาก็จะทำให้รู้สึกว่าการที่เราอยู่คนเดียวเป็นคนที่แบบไม่มีใครเนี่ยมันคือชีวิตที่ไม่ดีจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับกลับกันมันอาจจะเป็นชีวิตที่ดีมากๆด้วยนะครับซึ่งมันก็ดีจริงๆนะฮะทีนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะมายกตัวอย่างนะครับหน้าหนึ่งในหนังสือที่ผมรู้สึกว่าเขียนไว้ดีมากนะฮะซึ่งมันก็คือจะเป็นหัวข้อนะมันเป็นหัวข้อที่ชื่อว่ากล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตัวเองตรงๆนะฮะเขาบอกว่าวิธีหนึ่งที่จะใช้สะท้อนตัวตนได้ก็คือการตรวจสอบตัวเองนะครับหรือว่า introspection นะครับ การตรวจสอบตัวเองเนี่ยมีความหมายตรงตามตัวหนังสือนั่นก็คือการตรวจสอบนะครับการเคลื่อนไหวหรือความรู้สึกที่อยู่ข้างในตัวเราเองนะฮะเช่นเวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวดเพราะเราอกหักอย่างเงี้ยนะฮะเจ็บปวดเพราะตกงาน เราต้องเผชิญหน้ายอมรับตรงๆว่า เรากำลังเจ็บปวด หรือว่าใช่เรากำลังรู้สึกทรมานโดยไม่หลอกตัวเองหรือปฏิเสธความรู้สึกนั้น ซึ่งการกระทำเช่นเนี้ยต้องอาศัยความกล้าหาญนะครับแล้วคนที่ไม่มีความกล้าหาญเนี่ยก็จะเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเองนะครับบางคนคือวิธีการเลี่ยงเนี่ยมันก็มีหลายวิธีอย่างเช่นบางคนไปดื่มเหล้า บางคนก็ไปกินแหลกนะครับหรือบางคนก็แบบอาจจะหนีไปมีความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืนกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่แบบไม่ได้เรื่องอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าการทำเช่นเนี่ยมันเป็นเหมือนการเอาฝามาปิดบังของเน่าเสียเพื่อไม่ให้เห็นมันเท่านั้นนะครับการที่เราคิดว่าอยู่เฉยๆแล้วรู้สึกเจ็บปวดจึงต้องออกไปสวนเสเฮฮากับใครสักคนเพื่อที่จะไม่คิดถึงความรู้สึกนั้นเนี่ยเป็นเพียงการหลอกตัวเองนะครับโอ้โหหน้านี้คือแบบดีมากนะคือผมอ่านคือจริงๆมันดีทั้งเล่มเนี่ย พูดตรงๆเพราะว่าอ่านเสร็จแล้วก็แบบมันดีจริงๆนะครับนี่นะฮะคือแต่ละบทเนี่ยมันตรงประเด็นมันจะช่วยให้เราเนี่ยไปคลี่คลายหรือว่าไปแก้ปัญหาในชีวิตเรารวมไปถึงทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม นี่อีกอันนึงนะอันนี้มันเป็นน่าจะบทที่28นะก็คืออันนี้ผมชอบมากเลยมันเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าเลิกกลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับเขาก็จะบอกว่าคนที่เลิกไม่ได้เนี่ยก็จะรู้สึกเสียใจภายหลังกับเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับส่วนคนที่เลิกได้เนี่ยก็คือจะใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกเสียใจภายหลังนั่นเองนะครับผมทีนี้หน้าสุดท้ายนะครับที่อยากจะยกตัวอย่างนะครับในวิดีโอนี้ก็คือมันเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าพลังของการกล้าทำอะไรคนเดียวคือการที่เราเข้มแข็งในความสันโดษนะครับเขาบอกว่าการหันหน้าเข้าหาตัวเองและใช้เวลากับตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้ตรงตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองนะครับถ้าเราเข้าใจและยอมรับตัวเองได้เนี่ยความรู้สึกคับแค้นที่ว่าไม่มีใครเข้าใจหรือไม่มีใครเห็นคุณค่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับหากเราลงมือทำอะไรสักอย่างโดยทุ่มเทสุดแรงไม่ว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจหรือไม่เราก็จะยอมรับอย่างยินดีว่าเราได้พยายามแล้วนะครับผมความกังวลในใจเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับความคิดที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัวก็จะเปลี่ยนไปก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นสุขมากขึ้นนะครับการใช้เวลากับตัวเองคือสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจเข้มแข็งได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็นี่เลยนะครับหนังสือเล่มนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนังสือที่ควรอ่านมากๆนะสำหรับวัยรุ่นหรือจริงๆทุกวัยนั่นแหละนะครับที่รู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะเข้าใจตัวเองนะครับอย่างผมซื้อมาอ่านผมก็แบบโอ้โหชอบมากเลยจนแบบอยากเอามารีวิวในวิดีโอแรกวิดีโอนี้เลยนะครับก็นี่แหละเป็นช่วงใหม่นะครับที่อยากจะทำขึ้นมาจริงๆก็มีอีกหลายเล่มนะเนี่ยซึ่งผมก็กำลังอ่านอยู่นะครับ อันนี้แฟนอ่านนะครับนี่ เผื่อใครสนใจก็ไปซื้อมาอ่านได้นะครับนี่ฮะ Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตานี่แฟนผมอ่านอยู่ ส่วนเล่มที่ผมกำลังอ่านอยู่ก็จะมีอีกเล่มหนึ่ง นี่นะฮะ แต่เล่มที่อ่านจบไปแล้วอีกหลายๆเล่มเดี๋ยวจะมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มแรกนะที่อยากจะเอามารีวิวเพราะว่าเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับแล้วคือแบบดีมากจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับก็ยังไงรอติดตามช่วงจารย์โอมรีวิวหรือว่าจารย์โอม Book Review นะครับเป็นช่วงที่อยากจะมารีวิวหนังสือนะครับให้กับทุกๆคนนะครับได้ดูกันนะครับผมโอเคครับหากชอบวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ